อ่ะ สวัสดีครับสวัสดีสวัสดีทุกทุกท่านนะครับสวัสดีแฟนหวย แฟนเพจ ไทยญ้อพารวยทุกทุกท่านนะครับก็ สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็จะมาทำ อ่า ชุดสิบล่างแล้วก็แต้มล่างให้ท่านดูนะครับเพราะว่ามี เอฟ ซี ขอมานะครับบอกว่าคลิปที่ผมลงไปเมื่อเช้านะครับมันมองไม่ชัดนะครับเดี๋ยวผมผมก็มาลงแก้ไขให้เนาะ เฉพาะ แต้มกับ หลักสิบล่างแล้วก็หลักหน่วยล่างนะครับเพื่อจะได้ เอาไปจับเองนะครับ เอฟ ซี ขอมานะครับท่านเขาจะเอาไปจับชนในสูตรของตัวเองนะครับ เนาะ ก็เมื่อเช้าก็ต้องขออภัยหลายๆอย่างนะครับเนื่องจากมันมีแสงสะท้อนก็เลยมองไม่ชัดนะครับ เพราะว่าถ้า เปิดไฟหลายดวงแล้วมันจะสะท้อนหน้าจอโทรศัพท์นะครับก็ ต้องขออภัยด้วยเนาะผิดพลาดประการใดก็ ขอโทษมาที่หน้าที่นี้ด้วยนะครับก็ ยังไง มีอะไรที่ผมต้องปรับปรุงนะครับก็คอมเมนต์มาได้นะครับปรับปรุงแก้ไขทำตัวนี้หน่อยทำอย่างนั้นอย่างนี้หน่อยนะครับผมจะเอามาพิจารณาแก้ไขให้นะครับ เอาแล้วก็ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะครับที่เข้ามา รับชมอย่างต่อเนื่องเลยนะครับแล้วก็มีคอมเมนต์ดีๆหลายท่านนะครับ อันนี้ก็ต้องขอบคุณมากๆนะครับ ถ้า ขาดการสนับสนุนจากทุกๆท่านนะครับในช่อง YouTube ของผมก็คงเดินต่อไม่ได้นะครับ อันนี้ก็ต้องขอบคุณมากๆนะครับแล้วผมก็ ยินดีนะครับที่จะทำแบ่งปันอย่างนี้ไปตลอดนะครับทำให้แบบฟรีๆนะครับไม่คิดเงินเนาะ ไม่เรียกร้องอะไรนะครับผมทำด้วยใจนะครับ ถ้า เลขเข้านะครับผมก็ดีใจกับทุกท่านไปด้วยนะครับผมมีความสุขนะครับ อย่างงวดที่ผ่านมาก็บางท่านก็เห็นบางท่านคอมเมนต์มานะครับก็ บางคนก็ได้บนได้ล่างเลยนะครับบางท่านก็บอกว่าซื้อไม่ได้เลยแอดอั้นหมดเลยนะครับ อันนี้ก็ต้องขอแสดงความดีใจนะครับกับท่านที่ได้ไปเนาะ สำหรับท่านที่หาซื้อไม่ได้นะครับก็ แอดก็ต้อง ขอโทษด้วยนะครับที่ทำ ลงช้าไปเนาะปกติผมก็จะ ลงช้าอยู่แล้วนะครับเพราะว่า เนื่องด้วยติดงานประจำนะครับทุกๆอย่างนะครับหลายอย่าง เนาะ ทำงานประจำด้วยไม่ค่อยมีเวลานะครับ ก็ขอให้ทุกท่านเข้าใจด้วยแล้วกันนะครับ สำหรับวันนี้นะครับก่อนที่ท่านจะมาชมนะครับ แนวทางหลักสิบ ล่างนะครับหลักหน่วยล่างรวมถึงแต้มรวมล่างนะครับแล้วก็ชุดที่ผมจับให้ไปเมื่อเช้านะครับคือตัดแต้มนะครับตัดตามแต้มเลยแล้วก็เอาดึงเด่นมานะครับดึงตัวเด่นมานะครับ ก่อนที่จะมาดูแนวทางนะครับ ก็มาฟังคำเตือนกันก่อนนะ คำเตือนนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ เนื้อหาในวิดีโอนี้เป็นเพียงการคำนวณตัวเลข จากสถิติย้อนหลังนะครับ ทุกแนวทางที่ให้นะครับ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันหรือสิ่งผิดกฎหมายทุกกรณีนะครับ จากใจไทยญ้อพารวยนะครับ อ่ะ มาดูกันครับ อ่ะ เห็นไหมครับ ชัดไหม เนาะ ก็มาดูหลักสิบล่างกันก่อนนะครับ หลักสิบล่างนะครับ หลักสิบล่างนะครับ แคปเอานะครับ แคปเอานะ หลักสิบล่างนะครับ ก็ ปกติก็จะมีอยู่สามสูตรนะครับ แต่ว่า ผมเพิ่มมาอีกสูตรหนึ่งนะครับ ก็สูตรนี้นะครับ จากที่หลุดไปสองงวดนะครับ มันก็กลับมาเดินอีกนะครับ ผมก็เลยเอากลับเข้ามานะครับ เป็นสี่สูตรนะครับ จากสี่สูตรนี้นะครับ เลขที่ชนกันร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ ก็จะมี เลขสองเลขสามเลขสี่เลขห้าเลขหกเลขเจ็ดนะครับ ชนร้อยเปอร์เซ็นต์เนาะ <coughs> ขออภัยทุกท่านด้วยนะครับ แคปเอานะครับ ก็จากสถิตินะครับ ก็จะเดินดีนะครับสองสูตรแรกนะครับ หรือท่านไม่ชอบสองสูตรหลังก็เอาสองสูตรแรกจับก็พอนะครับ ก็เดินดีนะครับ ยังไม่หลุดเลยนะครับ สำหรับสองสูตรหลังก็มีเข้าบ้างหลุดบ้างนะครับ แต่ว่าสูตรมันก็กลับมาเดินนะครับ ก็เลยเอากลับเข้ามานะครับ เนาะ อ่ะต่อไปนะครับ ก็จะเป็น นี่เป็น สูตร หน่วยล่างนะครับ หน่วยล่างนี่เดินดีมากๆเลยนะครับ ยังไม่หลุดเลยนะครับสี่สูตรทั้งสี่สูตรนะครับ เดินเดินดีนะครับ ก็งวดนี้นะครับ ก็ชนกันร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับสี่สูตรก็จะมีเลขศูนย์หนึ่งสองสามสี่ห้านะครับ ชนกันร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ อันนี้ก็ สูตรนี้ผมก็ใช้มานานแล้วนะครับ ก็ถือว่า เดินดีนะครับ ตามสถิติเลยนะครับ ก็เอาเก็บเอาพิจารณานะครับ สำหรับ ท่านที่ดูติดตามมาตั้งแต่ทีแรกนะครับ ท่านก็สามารถเอา ดับหลักหลักสิบล่างนะครับ แล้วก็หลักดับหลักหน่วยล่างนะครับ เอามาตัดเอานะครับ รวมถึงนะครับ ดับล่างทุกหลักนะครับ เลขห้านะครับ ดับล่างทุกหลักเนาะแต่ว่า ก็พิจารณาดูดีๆนะครับ เลขห้านะครับ มันจะชน อ่าเด่นมันจะชนกับดับนะครับ เพราะฉะนั้นอย่าตัดทิ้งนะครับ ของสลากไม่มีเลขดับนะ จำไว้อย่างหนึ่งจำไว้นะครับ ข้อนี้นะของสลากไม่มีเลขดับนะครับ พิจารณาเอานะครับ ต่อไปเนาะ ต่อไปนี่ก็จะเป็น แต้มสิบหน่วยล่างนะครับ อันนี้ก็ ถือว่าเดินดีนะครับใช้แค่ หกตัวนะครับอาจจะมีหลุดไปตัวที่เจ็ดบ้างนะครับแต่หากท่านไหนที่ว่าไม่มั่นใจก็เพิ่มไปเป็นเจ็ดตัวนะครับแต่ว่า จาก เจ็ดตัวนั้นอ่ะ มันจะมีเลขสามอยู่นะครับที่ชนแต้มดับนะครับแต้มดับที่ผมลงให้นะครับ ท่านก็เอาแต้มดับตรงนั้นมาตัดได้นะครับแต่ผมตัดให้แล้วนะครับ ก็จะเหลือแค่ศูนย์แต้มศูนย์แต้มหนึ่งแต้มหกแต้มเจ็ดแต้มแปดแต้มเก้านะครับที่ผมตัดออกนะครับ เพราะว่าแต้มสามห้าสองสี่นะครับชนแต้มดับนะครับอันนั้นผมตัดออกนะครับ <coughs> ก็เก็บไปพิจารณานะครับ อ่ะ ต่อไปนะครับเดี๋ยวมาดู ที่ผมจับไว้ให้นะครับ ผมจับไว้ให้ก็ตามนี้เนาะ ตามนี้นะครับเห็นหรือเปล่าเนาะ อ่า นี่นะครับ <coughs> ที่ผมจับไว้ให้นะครับ ก็ตามนี้นะครับสิบล่างนะครับหน่วยล่างนะครับ เลขหกนะครับชนดับสิบล่างนะครับดับล่างทุกหลักห้านะครับ แล้วก็เอาแต้มมาดึงเด่นนะครับ รวมถึง เอาชุด เด่นล่างมาดึงเด่นออกนะครับก็จะเด่นอยู่ที่สามกับสี่นะครับตามที่ผมนั้นไว้นะครับส่วน หกสามหกสี่ที่ผมกากบาทไว้ก็ หกนะครับจะดับทั้งหน่วยทั้งสิบและหน่วยนะครับก็เลยเป็นไปได้ยากที่จะมานะครับก็เลย กากบาทออกนะครับเพราะฉะนั้นชุดเด่นก็จะเหลือแค่แปดชุดนี้นะครับเอาไปพิจารณาเอาเนาะ ยังไงก็ ต้องขอขอบคุณทุกๆท่านนะครับที่ให้กำลังใจผมเนาะ ก่อนไปก็ก่อนจบคลิปก็ฝากทุกท่านนะครับกด ซับสไครบ์ นะครับกดถูกใจกดกระดิ่งไว้นะครับแจ้งเตือนจะ เวลาผมลงคลิปไปมันจะได้แจ้งเตือนท่านนะครับว่าผมลง คลิปมาแล้วนะครับก็จะได้เข้ามารับชมกันนะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดข้อมูลต่างๆนะครับที่ผมลงให้เนาะ แล้วก็มี เอฟ ซี หลายท่านนะครับที่ขอมานะครับร้อยเด่นร้อยสิบบนนะครับที่ สูตรเดินดีมากๆเลยนะครับยังไม่ดิดยังไม่หลุดเลยนะครับอันนี้ขอมาเดี๋ยวยังไงผมจะ ถ้าไม่ผิดพลาดอะไรนะครับผมน่าจะลงให้พรุ่งนี้นะครับพรุ่งนี้เช้าเนาะผมออกกะมาผมเลิกงานมาแล้วผมจะทำให้นะครับ สำหรับ คลิปนี้นะครับ ผมต้องขอตัวก่อนนะครับ แอดคงต้อง อาบน้ำนะครับกินข้าวเพื่อเตรียมตัวไปทำงานนะครับ เนาะ ยังไงก็เก็บไปพิจารณานะครับ สุดท้ายนี้นะครับขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีนะครับถูกหวยรวยเบอร์ทุกๆท่านนะครับ คลิปนี้นะครับต้องกล่าวคำว่าสวัสดีครับ